เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Honda ครับ Honda Civic ตาโต เครื่อง หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดาครับ สภาพสวยสมบูรณ์ ราคามอไซค์เลยนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เจ้าของต้องการขายด่วนนะครับ ขายราคาถูกๆกันไปเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันทุกวันเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับ คันนี้ครับ Civic ตาโต ปี สามเก้า เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เกียร์ธรรมดา ระบบไฟฟ้า แอร์เย็น เพลงมีฟังภายในสะอาดนะครับ รถขับดีวิ่งดีเลยครับ สไตล์ Honda เลย ภาษีปี หกหก นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ กับราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สีสันเงางามนะครับ เงางามรอบคันกันเลยครับ อาจจะมีซีดมีด้านแดดเลียกันบ้างนะครับ รถอายุเยอะแล้วนะครับ ไม่ให้ทำสีอะไรกันใหม่ครับ เบาะผ้าครับ เบาะผ้าสลับหนังไม่ขาดสภาพดี ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เบาะไม่ขาดสวยๆเดิมๆ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ พิกัดดูรถอยู่หนองบัวลำภูครับ ท่านใดหารถโซนนี้อยู่ก็ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยซ่อมตัวถังนะครับ รอยพับรอยนูนจากโรงงานยังอยู่ครบๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ